อ่ะโอเคแต่ก็มานี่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 มาดูมาดู อ่ะอันนี้เป็นชุด
เดี๋ยวฝากไปช่วยก่อนเลย
นี่เป็น ชุดที่พี่เขา มารับนะครับ เขารักนะครับมารับเขารัก ก็เป็นงูจงอางที่เขาฝากบังยามาให้ไปรักษานะครับแล้วก็ผลสรุปก็คือเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตแต่ตามคำมั่นสัญญาก็คือว่าถ้าเกิดรอดหรือว่าเสียชีวิตเราก็เอากลับไปที่เดิมนะครับณวันนั้นคนที่ดูคลิปก่อนหน้านะครับก็จำได้ นะครับคนที่เคยดูคลิปก่อนหน้าก็จำได้ว่า ที่เขากับชาวบ้านที่นั่นทุกคนนะครับเราสัญญากันว่าถ้าเกิดว่ารอดก็คือกลับไปที่เดิมถ้าเกิดเสียชีวิตก็คือต้องกลับไปที่เดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับวันนี้ก็คือบังยาจะไปกรุงเทพนะครับช่วงบ่ายนี้ ก็พี่เขา อาสามารับตัว นะครับอาสามารับตัวด้วยชาวบ้านและก็พี่เขานะครับเป็นผู้นำอยู่ที่นั่นนะครับก็รู้สึกยินดีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันพร้อมยังไปกันเลย
นี่มาเร็ว
โอเคก็
อยู่กับพี่ก่อนอยู่กับพี่ก่อน
บอกกันแล้วนะว่า พี่เขามารับตัวไปทำพิธีฝังก็ตามความเชื่อของเขานะครับ อันนี้เขาทำแบบไหน
เป็นความเชื่อของชาว
เราไม่รู้บังยาก็ไม่เคยเห็นนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาจัดการทำพิธีไป นะครับรอแป๊บนึง
คิด ผมเขียน ที่ต้นไม้เลย
โอเค นี่เราทำไว้เป็นน้ำแข็งนะครับเป็นน้ำแข็งแบบนี้
นี่
ก็คือเก็บรักษาในสภาพแบบนี้ก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับนี่เราต้องเก็บไว้แบบนี้
ทำไมเยี่ยมก๊อกเลย
ทำไมต้มสักที่เลย
ไม่เขียนเลย
เยี่ยมก๊อกเลย
ไม่มีสีปักมือไหม
ไม่มีสีปัก
นี่
แก้ว
แก้ว
ไปจกแก้วมันมาที นี่มาเร็ว
ไม่ปักกระเป๋าอะไรมาอย่าง
วันนี้เราวันนี้เราตก เนี่ยวันนี้เรา
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
งานหลวงมาฝั่งนี้
มาฝั่งนี้มา
มาฝั่งนี้มา
นั่งมาเร็ว
สักที่ไปตรวจปีแล้วก็รับวันนี้เรา ก็คือ ดวงวิญญาณ ของ หลังเพื่อพากลับไปไหว้ที่เขารัก ตามที่เราสัญญาไว้ว่า ถ้าให้กันเราพากลับซึ่งในเมื่อว่า เสียเราก็พาหลังการลบ นะก็จะตีซึ่งวิธีนี้ อย่าได้คัดได้คว้างให้เราได้พากลับไปให้โดย นะ ระวังนะผมข้อนะ
ครับ
ให้นะ
ไอ
โอเค
ไอกับไอให้ตรวจกลับไปอยู่ที่เดิม
กลับไปตัวกลับไปอยู่ที่เดิมเนี่ยไปปลอมมันจะได้พบป่ากัน
ครับ
เราสัญญากันไว้แล้วว่าคือถ้าให้เราป่าลบ
เราสัญญากันแล้ว
เชื่อกันเราป่าลบเรามารับเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
กลับไปที่โรงพยาบาล
กลับ
เอาอย่างแม่เลยบอก ปิดคลิปคนหน่อยแม่มัน
อืม
มาแล้ว
เพื่อที่
นิ่ม
ไม่ปืนนะมั้งนะตอนนี้
ไม่เคย
เราข้อตรงนี้
ไม่เคยพี่
น้องสวัสดีค่ะ
แกไปก้าวก้อนมาคนแล้วมาเรื่องว่า
ได้ครับ
มันก็โทรมาเรา
แต่ตัวนั้นเนี่ยกลับผมพากลับไปไว้ที่เดิมตามที่เราคุยกันไว้
ไว้มาแล้วเก้กันวะ ในก้อนเนาะ
นะเอา
เห็นว่าแม่กับลูกโดน
เออถึงว่า
เอาปืนนะ มาแล้วเก้ลบไปเดี๋ยวมาไม่รู้
พอได้เลยบ้าง
นับไปข้าวปลา ติดนี้
หรือว่าตรงนี้
น้องออกมาเลย
ปีขึ้นฐานมาก่อน
ขึ้นฐานนี้
ปีขึ้นป้าฐานมา ปกขึ้นมา
เลื่อนไปนิดนิดไหม เลื่อนไหม ผมมาเลยมันไม่กล้าปลาเนี่ยโอเค
อ่ะ ปกขึ้นมา
อืม
ขึ้นฐานปีมาแล้วก็ได้ ขึ้นฐาน เข้ามาดิ
เดี๋ยวนี้
ได้พี่ได้พี่
มาถึงนี่
นะ
ก็ไม่เตรียมการที่นะ
วางมือแค่ ไม่เดี๋ยว ทีแรกเราต้องออกไป
เดี๋ยวเจอ
ได้ค่ะ
มันช่วยกัน
เอาก็คือพิธีจะเก็บแต่เดี๋ยว ยกขึ้นเลยไหมหรือว่าตั้งนี้ก่อน
ตั้งนี้ก็ได้
โอเค
โอเค
เอามา
ก็เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าพี่เขา มารับนะครับพี่เขามารับ กลับบ้าน นะครับเดี๋ยวกลับไปถึงก็ช่วงบ่ายๆก็น่าจะทำพิธีฝังกันที่นู่นนะครับตามที่พี่เขาบอกมานะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อ๋อฉีดไม่ฉีด